การประลองวิญญาณชั้นสูงด้วราชอาณาจากักรปุจนาเลิกการประลองก็คือโรงเรียนสื่อไหลคเครเื่องดูทถิดจะดื่มเลือดไหยาะแห่งสงครามเลือดไม่ได้แล้วจับเด็กผู้หญิงคนนั้นซะใช่ก่อนพระองค์มีสิทธิ์อะไรมาจับลูกศิษย์โรงเรียนเขาเจ้าจอยากรู้ไหมว่าทําไมไม่ถามลูกศิษย์คนนั้นของเจ้าดูละ่ะหากข้าเดาไม่ผิดก็้าคือป,ปลาที่หลุดจากแผลในตอนนั้นสินะว่าอยังไงนะ ลตอนที่หน <Adjust>, no. <credentials. S 1> ึ่งร้อยเจ็ดยกโง่ไม่มีแต่อะไรแล้วจอบเป็นคนแล้วยงังไงเป็นสัตว์วิญญาณแล้วยงังไง ข้ารู้แค่ว่าจะเป็นน้องสาวข้าและเป็นคนที่ข้ารักความรักของพี่ซานกับเสี่ยวอู่เป็นมากกว่าคู่ชีวิตแล้วพ เซียวกังสกุลนตตกรรมของเราครั้งเดียวก็พอแล้วข้าจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นซ้ำอีกเด็ดขาดเนแม่ตลงข้าอยู่ด้วย เวลาเป็นหนึ่งเป็นตายร่วมกัน,เป,น,นเป็นตายร่วมกันวกนนนายรูสัญญาเป็นตายกันเะดิบดีวันนี้ ขาจะสนองให้พวกเจ้าเองเฮ้อพวกท่าอย่างเราไปตายง่ายๆหรอกยังไม่ต้องให้เด็กอย่างพวกเจ้ามาปกป้องหรอกนะเอาพวกเจ้ารอดกลับไปได้ข้าได้เอาเงินทุกงหมดที่หาได้เก็บไว้ในห้องลับของห้องสมุดในห้องอ๋อๆเอาให้เจ้าหูจีให้เขาดูแลโรงเรียนสื่อไร้เคอร์ของเราให้ดีลูกพี่ฟู าถึงขั้นพอ,ออจะรักเงินแต่ความรักก็มาก่อนวันนี้สื่อไหลเขื่อทุกคนเป็นตายร่วมกันนุริยันจะนทรโชดวงแหวนสุวรรณ ที่ปรึกษาขางโรงเรียนสื่อไรเคร้อพิสาท่าสำนักวิญญาณยุดเมื่อลงมือไม่มีใครยั้งดด้แต่ว่าถ้าจะเอาชนะก็ไม่ง่ายขนาดนั้นเป้าหมายของพวกเขากอคื่พิสารน้อยกับเสียวอแค่พาของคนหนีไปคนอื่นก็จะปลอดภัย วงแหวนมีจอหน1่งแสนปีนี่คืออนุภาควงแวนมิจอหนึแสนปีอย่างกัน 干嘛呢 Yeah. แม่ข้าขอพสินี้ไว้เอาตัวรอดให้ด นานลูกเจ้าก็ได้ไปสมทบกับเจ้าแน่ข้าต้องถ่งเวลาให้เสียวอู่ให้ได้ <enfin> 8แปมแสงหมือนจัง 100. ในสภาพของกายสุวรรณไร้พ่ายพวกเจ้าดกยั้งข้าไม่ได้และไม่มีวันได้กระดูบวิญญาณกับวงแหวนวิญญาณของข้าไปหรอกจะฆ่าตัวตายเหรอก็ดูว่าจะทำได้ไหมทักษะวิญญาณที่หบาดแผลนี่ันดรน่าเสียดายทักษะที่6ของข้าทะลุผ่านทุกการป้องกัน 你丫娘你了，走呀，哼，都死。 我们干的事情。 ออยากตายนักเลยถ้าหากวันหนึง่งมีคนมา,ากมายหยอกข้อขอ้าแล้วคนพวกนั้นจะก็สู้ไม่ได้ละจะทำยังไงนั้นก็ให้พวกนั้นข้ามศพเข,ข้าไปก่อน 如果结局仅剩惨烈，无惧在逆风中破茧。哎 这不停留，辗转,转时空会挫伤。